ก็เมื่อเช้านะคะตอนที่เดินเข้ามาเลยก็จะมีการบรรยายนะคะเกี่ยวกับโครงการวิศวกรสังคมนั่นเองซึ่งทีแรกเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเก็ตนะคะว่าวิศวกรสังคมเนี่ยคืออะไรมันจะต้องแบบว่าเกี่ยวกับหลักการเลยไหมหรือว่าเป็นแบบทฤษฎีจ๋าไปเลยไหมแบบโอ้โหคำนวณเลยเพราะว่าในหัวเราก็คือคำว่าวิศวะก็คือต้องเป็นแบบหลักการมากๆเลยใช่ไหมคะแต่พอเข้ามาแล้วไม่ใช่เนาะเพราะว่าวิศวกรสังคมเนี่ยที่อาจารย์เขาได้อธิบายคร่าวๆไปก็จะมีการเป็นนักสื่อสารนักประสานงานอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันดูแล้วก็คือมันเป็นการที่เราเนี่ย สามารถเข้ากับสังคมได้มากกว่าค่ะ ค่ะก็อย่างเมื่อเช้าใช่ไหมคะก็มีการทำกิจกรรมที่เรียกว่าฟ้าประทานนั่นเองค่ะซึ่งเขาจะมีภาพให้หนึ่งภาพนะคะซึ่งให้เราเนี่ยใส่รายละเอียดในภาพแล้วก็ความรู้สึกลงไปซึ่งอย่างของหนูเลยค่ะที่ออกไปพูดข้างหน้านะคะก็คือการใส่ความรู้สึกไปกับภาพนั่นเองซึ่งภาพหนึ่งภาพเนี่ยเป็นภาพที่ถ้าเรามองทั่วไปก็คือจะเป็นแค่ภาพผู้ชายสองคนนะคะที่ยืนอยู่ กลางทุ่งนาแล้วก็ถนนคอนกรีตนั่นเองแต่ว่าถ้าเราใช้ความรู้สึกเข้าไปเนี่ยอย่างหนูจะใช้ความรู้สึกที่ว่าชายสองคนนี้เขาอยู่ด้วยความสิ้นหวัง รอการช่วยเหลือจากใครสักคนยังคิดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เห็นเป็น ทุ่งนานะคะสีเขียวแล้วก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนี่ยนั่นก็คือสัญญาณหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่ามันเป็น ท้องฟ้าที่สวยงามเนาะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยกำลังจะได้รับโอกาสจากใครสักคนนั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ ให้ข้อคิดหลายอย่างเลยนะคะว่าแต่ละคนแต่ละมุมมองเนี่ยจะสามารถมองหนึ่งภาพเนี่ยได้แตกต่างกันออกไปเลยซึ่งแต่ละมุมมองของเราเนี่ยสามารถเอามา adapt กับการทำงานกลุ่มได้นะคะเพราะว่าบางคนเขาจะมองแบบละเอียดมากเลยบางคนเนี่ยเขาก็จะใช้ความรู้สึกแล้วก็จินตนาการในการทำงานมากกว่าค่ะ กิจกรรมตอนบ่ายนะคะกิจกรรมแรกเลยที่ทำก็คือการสัมภาษณ์เพื่อนเกี่ยวกับทำลายชีวิตของเพื่อนแล้วก็ชีวิตของเราก็คือสลับกับเพื่อนเนาะซึ่งมันก็ทำให้เรารู้นะว่าทำลายชีวิตเราที่เราคิดว่าเราแบบว่าจัดการเวลาได้ดีแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆเพื่อนอะสามารถนำทุกเวลาทุกช่วงเวลามาใช้ให้เป็นประโยชน์มากกว่าเราอีกนะอย่างเรานอนประมาณ4 ทุ่มใช่ไหมคะแต่ระหว่างนั้นอะ4 ทุ่มอะคือเพื่อนยังใช้เวลาตรงเนี้ยในการทำการบ้านอยู่เลยอะซึ่งเรียกได้ว่าเพื่อนเนี่ยมันทำให้เห็นมุมมองเนอะว่าเพื่อนอะสามารถใช้เวลาได้คุ้มกว่าเราอีกนะในขณะที่เราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็จัดการเวลาของเราได้ดีแล้วนะแต่จริงๆแล้วพอมาแลกเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้เห็นมุมอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีเวลาช่วงแบบเพื่อนของหนูก็คือชื่อโอ๊ตอะจะเป็นช่วงเวลา1 ทุ่มถึงประมาณ3 ทุ่มเนี่ยคือเขาจะสละเวลาทั้งตรงเนี้ยไปอยู่ในสภาเลยทำงานแล้วก็เคลียร์งานในสภาซึ่งตรงเนี้ย มันดีมากๆเลยนะที่แบ่งเวลาทำประโยชน์ให้สาธารณะด้วยแล้วก็สามารถจัดการเวลาส่วนตัวให้ตัวเองได้ด้วยอะไรแบบเนี้ยซึ่ง พอเห็นเพื่อนจัดการเวลาแล้วรู้สึกว่าก็โอเคนะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับตัวเราได้
กระบวนการการทำไทม์ไลน์นะครับที่ผมจะต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะลงเก็บพื้นที่เก็บข้อมูลในพื้นที่จริงนะครับ ซึ่งเป็น กระบวนการหรือว่าเครื่องมือที่สำคัญในการที่จะไปเห็นภาพรวมของชุมชน แล้วก็เห็นกระบวนการการทำงานของชุมชนที่แท้จริง แล้วก็ชัดเจนที่จะนำมาประกอบนะครับ การทำแผนการพัฒนาชุมชนนั้นให้เห็นภาพของการพัฒนาภายใต้โครงการวิศวกรสังคมครับ
ค่ะซึ่งกิจกรรมตอนบ่ายนะคะกลุ่มเราก็จะเป็นกลุ่มรังไหมเนาะแล้วกลุ่มมิวได้ทำอะไรบ้างคะของโครงการ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกล้วยกวนค่ะในชุมชนในท้องถิ่น ซึ่งอยากจะทำผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีอยู่ในชุมชนนะคะ ซึ่งในชุมชนเนี่ยก็ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราเนี่ยมีกล้วยเยอะนะแล้วก็ถ้าทำกล้วยฉาบกล้วยทอดเนี่ยมันก็อาจจะดูซ้ำดูจำเจดูอะไร ที่มันดูซ้ำๆเกินไปนะคะแล้วก็ทุกคนก็อยากจะทำกล้วยกวนที่ดูเป็นมิติใหม่นะคะแล้วก็มิติใหม่เนี่ยก็อาจจะเป็นแพ็กเกจที่เหมือนข้าวต้มมัดแล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยเจอด้วยแล้วก็อาจารย์น่ารักมากค่ะแล้วก็ได้ข้อสรุปมาค่อนข้างเยอะมากๆทั้งในเชิงของทฤษฎีเชิงปฏิบัติเชิงการพัฒนาแล้วก็เชิงกระบวนการด้วย
นาฬิกาชีวิตเนี่ย จะแบ่งเป็น วงล้อมเนี่ยจะเก็บกี่คนในวงล้อม เช่นผมอยากเก็บ5คน ผมก็จะมาคำนวณว่า เริ่มตั้งแต่เวลา 00 นาฬิกาผมเก็บป้ากอป้าขอป้าคอ ป้ากอทำอะไรป้าขอทำอะไรป้าคอทำอะไรในเวลา 00 นาฬิกามาตีหนึ่งป้ากอทำอะไรป้าขอทำอะไร แล้วก็ป้าคอทำอะไร มันก็จะเป็นวงล้อมแล้วก็เราจะสามารถเรียนรู้ได้ว่าชีวิตของชุมชนชีวิตของชาวบ้านที่ป้ากอป้าขอที่เขาทำผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างนะครับว่าเขามีกระบวนการการดำเนินการชีวิตของเขาแต่ละวันเป็นยังไงครับ มาวิเคราะห์ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะสามารถ นำข้อมูลเหล่านี้ มาปรับแก้ในการใช้ชีวิตของป้าเขายังไงให้มีชีวิตที่ดีขึ้นในการทำผลิตภัณฑ์หรือว่าทำ กิจกรรมของเขาในแต่ละวันแล้วก็เป็นการบริหารจัดการของเขาให้ดีขึ้นครับเครื่องมือที่เป็นนาฬิกาชีวิต ไทม์ไลน์ผลิตภัณฑ์ต่างๆมันสามารถเล่าเรื่องราวเป็น story ได้ว่าที่เรื่องราวที่ผ่านมาต่างๆเนี่ยเราสามารถ นำข้อมูลเหล่านี้ ไปวิเคราะห์แล้วสามารถจับจุดได้ว่าทำไมเขาไม่เกิดการพัฒนาทำไมเขาต้องมาอยู่จุดๆนี้อย่างเงี้ยครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะทางวิศวกรสังคมพวกเราทุกคนเนี่ยก็มีการทำกิจกรรมต่อเนื่องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้แต่ละกลุ่มก็ได้มีการแยกการคิดกระบวนการขั้นตอนแล้วก็รวมถึงไทม์ไลน์ของกิจกรรมต่างๆเหมือนที่เราได้พูดไปว่าเมื่อวานในส่วนของมิวเองก็ทำเรื่องกล้วยกวนแล้วก็ของนันทำอะไรนะ
ใช่ค่ะ อืม ของนั้นจะเป็นสบู่รังไหมค่ะ
ใช่วันนี้ก็เป็นการเสนอทั้งหมดที่แต่ละคนได้ไปสรุปความกันมาก็วันนี้ก็จะเป็นการ ในตารางเนี่ยเป็นนันทนาการ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าวันนี้เป็นการนันทนาการในรูปแบบที่วิชาการมากๆนิดนึง
นิดนึง <chuckles> จริงๆก็ยังดี
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการตอบคำถามที่ทำให้เราได้เจอมุมมองความคิดในรูปแบบหนึ่งเนาะแล้วก็ในการนำเสนอของเพื่อนๆด้วย
ใช่ค่ะ
กลุ่มของพวกเรานะครับก็ได้ออกไปนำเสนอที่เกี่ยวกับว่าไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาชีวิตหรือไทม์ไลน์ชีวิตนะไอ้ไทม์ไลน์ผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็ทำลายกระบวนการพัฒนา
ก็ ใช่ครับก็ ผมว่าในไทม์ไลน์ชีวิตนะครับทำให้เรารู้ว่าใครเป็นอะไรยังไงบ้างจะมีการไปกินเหล้าไปทำอะไรยังไงไปเที่ยวไปดูบอลไปอะไรต่างๆคือทุกคนแตกต่างกันหมดเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ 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 แต่ละวันเราจะได้รู้ว่าเราทำอะไรบ้างอย่างไรใน
ใช่
กระบวนการหรือนาฬิกาชีวิตนี่เองนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าพอหลังจากที่เรารู้แล้วเราก็จะได้ว่า
ครับผม
อ๋อคนเนี้ยแบบเหมาะสมที่จะไปทำอะไรเงี้ยเหมือนกับถ้าสมมติว่าให้ผมเป็นผู้ว่าเงี้ยใครที่จะไปจังหวัดนี้จังหวัดนี้ไปช่วยงานอันเนี้ย
ใช่ครับ
ผมก็จะเลือกคนนี้เลือกจากไทม์ไลน์
ใช่ครับ
ที่เรามีอยู่เลือกจากนาฬิกาชีวิตที่เรามีอยู่ที่เรารู้ว่าเขาทำอะไรในเวลาไหนยังไง
ใช่ครับวันนี้เขาบอกว่า put the right man on the right job นะครับ
เออ
จับคนให้เข้ากับงาน
ก็ทุกอย่างก็ควรจะพัฒนาจากสิ่งที่เราเห็นอยู่จากสิ่งที่เรามีข้อมูลในมือนะครับเพื่อที่จะส่งคนหรือทำให้คนคนนั้นนะครับไปถึงจุดที่มันเหมาะสมของเขาได้อาจารย์ท่านพูดแบบไว้สุดท้ายที่ผมได้เลือกคนที่จะไปช่วยงานในสิ่งที่ต่างๆท่านอาจารย์ได้พูดบอกว่าถ้าเราจะเป็นผู้นำคนหรือเราจะเป็นหัวหน้าคนเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรที่จะทิ้งใครไว้ข้างหลังเราต้องพัฒนาแล้วก็ไปด้วยกันครับ
จากประสบการณ์นะคะที่ได้รับในการทำ กิจกรรมนี้นะคะคือการที่โรสเนี่ยตัวโรสและก็ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยก็ได้ในเรื่องของการจัดการวางแผน การมี plan แล้วก็นำข้อมูลไปใช้ได้จริงค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะโดยรวมนะคะจากตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะคะรู้สึกว่าได้รับประโยชน์มิตรภาพดีๆในการเจอกันนะคะของ
กลุ่มที่สอง standby ได้เลยนะครับ
พวกเราชาวราชภัฏ ทั่วประเทศค่ะ
รอบนะครับวันนี้พวกเราก็ได้เดินทางมาวันสุดท้ายนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ก็รู้สึกที่จะแบบ เศร้าเสียใจนิดนึง
ครับ
ยังไงเราก็ยังจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับที่ว่า
ใช่ครับ
เราเป็นคนของพระราชาข้าของแผ่นดินนะครับก็เนื่อง
ใช่ครับ
โครงการนี้นะครับโครงการอะไรนะ
โครงการวิศวกรสังคมสำหรับนักศึกษาเพื่อการพัฒนาประเทศครับ
กรสังคม ประเทศ พวกเราอยากฝากไปยังนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทุกคนนะครับเรารวมไปถึงท่าน
ครับ คณาจารย์บุคลากรครับ
คณาจารย์ผู้บริหารบุคลากรทุกคนนะครับที่อยู่ในสถาบันราชภัฏนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับมาช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับที่จะเพื่อทำการพัฒนาประเทศของเรานะครับหรือพัฒนาชุมชนนะครับของเราให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ที่ว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
วันนี้ก็ มันเป็นกิจกรรมที่สนุกครับอยากให้ทุกท่านได้มา
ครับ สัมผัสเนาะใช้คำว่าสัมผัส
สัมผัสนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับว่ากิจกรรมมันดียังไงการที่เรามา
อ่า ครับ
มีเรียนรู้ไทม์ไลน์ชีวิตการเรียนรู้ นาฬิกาชีวิตของแต่ละคนของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่าลืมมาเป็นในหนึ่งในครอบครัววิศวกรสังคมกับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ พบกับสังคมของเราครับ นะครับ